สวัสดีค่ะ พบกับ PuDDinG PiM อีกครั้งนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง การฝากเงินของลูกบัญชีออมทรัพย์ธนาคารไหนดีค่ะ ตัวของพิมพ์เลือกธนาคารออมสินค่ะ เพราะว่าเป็นการฝากออมทรัพย์ ให้เด็กๆเนี่ยรู้จักเก็บเงินแล้วก็ออมเงินหยอดกระปุกกันเอง แล้วก็เอามาฝากที่ธนาคารค่ะ พิมพ์แยกเป็นสองแบบนะคะ ก็คือแบบแรกแรกเกิดถึงเจ็ดขวบค่ะ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเจ็ดขวบขึ้นไปที่มีบัตรประชาชนค่ะ ในส่วนของแบบแรกนะคะ แรกเกิดถึงเจ็ดขวบเนี่ยจะใช้เอกสารเนี่ยทะเบียนบ้าน บัตรประชาชนผู้ปกครอง แล้วก็สูติบัตรค่ะ จะเป็นการเปิดบัญชีแบบชื่อผู้ปกครองเพื่อผู้เยาว์และก็ชื่อเด็กค่ะ ดอกเบี้ยจะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สามารถโอนเงินเข้ามาฝากบัญชีนี้ได้ตามปกติเลยค่ะ แต่ว่าเวลาโอนเงินเนี่ยอาจจะเห็นเป็นชื่อผู้ปกครองนะคะ แบบที่สอง เจ็ดขวบขึ้นไปค่ะ อันนี้เปิดง่ายค่ะ จะใช้บัตรประชาชนของเด็กใบเดียวค่ะ ชื่อบัญชีก็จะเป็นชื่อเด็กเลย ดอกเบี้ยก็จะเยอะกว่า จะเป็นดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีค่ะ แต่ว่าแบบนี้เนี่ยจะไม่สามารถโอนเงินเข้ามาฝากบัญชีได้นะคะ ต้องมาฝากที่ธนาคารอย่างเดียวเท่านั้น และการเอาเหรียญไปฝากอะค่ะ จะมีค่านับเหรียญด้วยนะคะ สาขาที่พิมพ์ไปใช้บริการเนี่ย ถ้าไม่เกิน สามพัน บาทเนี่ย ก็จะไม่มีค่านับเหรียญ แต่ถ้าเกิดเหรียญเกิน สามพัน บาท จะมีค่านับเหรียญร้อยละหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเกิดเป็นแบงก์ก็จะไม่มีค่านับนะคะ ก่อนที่จะเอาไปฝากพิมพ์ก็นับเหรียญให้เด็กๆดูกันแล้วค่ะ ว่าไม่เกิน สามพัน บาทต่อคน ก็จะไม่มีค่านับเหรียญค่ะ พี่ธนาคารที่สาขาบอกว่าเราใช้แค่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยก็สามารถเปิดบัญชีได้แล้วนะคะ แล้วก็สาขานี้เนี่ยให้กระปุกออมสินเป็นที่ระลึกมาด้วยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ